เป็นไงฮะ คำรับศิษย์พี่ ศิษย์น้องมาแล้ว เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็โกนหนวดเสร็จแล้วนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เราจะมาเริ่มไลฟ์กันจริงๆสักที ยังเมื่อกี้ยังไม่เริ่มนะ เมื่อกี้เป็นแค่ intro นะจ๊ะ อ่ะ intro จบไปละ เรามาไลฟ์กันเถอะว่าเราจะไลฟ์อะไรกันดี อุ้ย ฟิลเตอร์นี่ดี วิงวิง วิงวับ อ่ะ มา <coughs> นะจ๊ะทุกคนมาเราจะมาเริ่มรายการอ่าไลฟ์กันเถอะ ซึ่ง คิว แอนด์ เอ วันนี้ก็จะให้ทุกคนถามเกี่ยวกับตัวละครแทนคุณนะครับ ว่าแบบอะไรยังไงหรือจะอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ข้างบนนี้นะครับผม this is uh, the picture that my Chinese fan bought it for me and I made it by myself. Yeah, there's three picture like this, and thank you so much for this one. I really love it. It's really beautiful for me. It's cute and I love it so much. The first time that I saw it, I think it's, my God, I have something related with this. Mm-hmm. Okay, มา uh, in the Q and A box นะจ๊ะนะจ๊ะนะครับ <clears throat> Okay, this first question is Tankun and พี่ต๋อง is different or not? อ่าก็คือพี่ต๋องกับแทนคุณเนี่ย มีทั้งจุดที่เหมือนกันแล้วก็ต่างกัน อย่างตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นพี่ต๋องเนี่ย ปกติคงไม่ทำอะไรอย่างนี้ให้ทุกคนเห็น <laughs> แต่นี่คือแทนคุณนะครับผมเป็นก็เลยมาแบบ นี่จะไม่ชอบนอน <laughs> ก็เลยเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะแทนคุณเนี่ยเขาจะมีความความความเยอะความบ้าบอของเขาอยู่ ซึ่งค่อนข้างแตกจากแตกต่างจากพี่อยู่ เพราะฉะนั้นก็แตกต่างกันอยู่ครับ อ่า ต่อไปคำถามต่อไปนะครับ KinnPorsche The Series มาตอนไหนคะ อย่างที่บอกนะครับ KinnPorsche The Series on air ภายในปีนี้แน่นอน ซึ่งก็ดูว่าสถานการณ์ตอนนี้โรคระบาดที่เกิดขึ้นเป็นยังไง เราได้โควิดเร็วมาเออเราได้วัคซีนโควิดเร็วแค่ไหน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะได้เริ่มถ่ายทำกันได้เลยครับ ต่อไปนะครับ ขอเป็นปลาคราฟได้หรือเปล่าคะแทนคุณ <laughs> หนูรู้ใช่ไหมว่าจุดจบของปลาคราฟของพี่เป็นยังไง <laughs> ไม่ได้นะครับผม ก็พอเราไม่อยากให้ทุกคนแบบ เอ่ออายุสั้น ต่อไป อ่า คิดว่าบอดี้การ์ดคนไหนน่าไว้ใจที่สุด น่าจะเป็นพีทนะครับ ในเรื่องเพราะเป็นคนที่อยู่ด้วยนานที่สุด แล้วก็สนิทด้วยมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่ามีอะไรเราก็จะใช้พีทเพราะเราไว้ใจเขา แล้วก็ก็เขาเก่งเรื่องการต่อสู้เรื่องการจัดการชีวิตอะไรอย่างนี้นะจ๊ะอืมพี่หมอท็อปหล่อไหมคะ เอาจริงยังไม่เห็นหน้าเลยนะครับ บอกไม่ได้ แต่เราไม่แบบเราไม่เคยบอกว่าเราชอบคนหน้าตาดีเนาะเพราะว่าเรื่องหน้าตาดีอ่ะ เราหน้าตาดีอยู่แล้ว เออเธอต้องการคำหน้าตาดีจากคนอื่นอีกทำไม เออ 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 จริงไหม ต่อไป อืมคำถามเยอะมาก เราต้องสุ่มยังไงแล้วเนี่ย ถ้าพี่ต๋องตื่นมาแล้วพบว่าตัวเองหลุดเข้าไปในนิยายคินพอชสิ่งแรกที่ทำคือคืออะไร หนูต้องดูก่อนว่าพี่หลุดเข้าไปในฐานะตัวอะไร <laughs> คือถ้าพี่หลุดเข้าไปในฐานะคนทั่วไปเนี่ย พี่ก็ตายได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าหลุดเข้าไปแล้วเป็นแทนคุณอะไรอย่างเงี้ย ดี ดีจะใช้เงิน <laughs> จะใช้เงิน เงินเลย เพราะแทนคุณมันรวยป้าก็ตามใจ อย่างแรกที่เข้าไปใช้เงินจ้ะเราจะไม่อยู่แค่บ้านด้วย จะเที่ยวจะกินอะไรกินเอาไปไหนไป
ซื้อคอมใหม่
เอออ่าแทนคุณเป็นผัวหรือเมียคะอ่าเป็นคำถามที่ยากมากจริงๆ เพราะว่าอ่าเรื่องของ position นี้อะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นเรื่องของคนสองคนนะ ต้องปล่อยปล่อยให้เป็นเรื่องของแทนคุณกับแฟนของเขาไปนะครับ ตัวแทนคุณเองถ้าตามที่อ่านมาแล้วทำความเข้าใจแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้รู้ตัวเองขนาดนั้นนะว่าต้องเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยขนาดหนังโป๊ยังเพิ่งเคยดูเลย จะเอาอะไรกันหาว่าเป็นผัวหรือเมียคุณ คิดดูว่าแฟนคุณเป็นเมีย มันต้องกรี๊ดแตกแน่ อย่าทำหนู ร้องไห้ทำหนูทำไมไม่เข้าใจ หรือถ้าแทนคุณเป็นผัว ก็ ก็ได้นะใครจะไปรู้หรือ แล้วดูว่าเป็นยังไง <laughs> คำถามดูสุ่มเสี่ยงเนาะ สรุปไลฟ์โดนตัดนะ เพราะแอดมินตัด เพราะแอดมินตัวจริงมาตัดเพราะพี่ต๋องตอบคำถามได้สุ่มเสี่ยงมาก
สงสาร
อืม ต่อไปพี่ต๋องคิดว่าแทนคุณอ้องจริงหรือแค่อ้องคะ คือคือมันก็อ้องจริงๆมันก็มันก็ด้วยความที่เขาเจออะไรมาเยอะนะครับอย่างที่คนถ้าอ่านนิยายมาแล้วอันนี้เอาเฉพาะ เฉพาะคนที่เคยอ่านนิยายมาก่อนอ่าถ้าคนอ่านนิยายมาแล้วคุณก็จะรู้ว่าเขาก็เจออะไรมาเยอะทำให้ชีวิตเขาไม่ปกติเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเขาไม่ได้อ้องจนไม่รู้อะไรเลยนะ เออเขารู้ อะไรหลายๆอย่างเพียงแต่ว่า เขามีภาวะของความเป็นเอ่อไม่ปกติอยู่ อืมจากแบบโพสต์เขาเรียกว่า พี ดี อะไรนะ เป็นโรคอะไรนะ พี ที เอส ดี ป่ะ ใช่ครับอะไรประมาณนั้น นอกเอ่อนอกจากทุกคนให้เรามาไลฟ์ทุกคนอยากให้เราทำอะไรอีก Hi guys, hi international fans. If you want to say something or asking me something, please write it in the Q and A box. Top ten story ไง Top ten story ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ถ้ามีจริงๆบอกเลยว่าไม่ธรรมดา Take over ก็เลยไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยทำแบบเนี้ยปกติทั่วไปธรรมดาธรรมดาไม่อยากเล่นใหญ่มาก Hi เอ้า What happened?
ชวนคนมาไลฟ์เหรอ
โยก ทำไมถึงตัดตัดสายไป What happened? What was the best part of Tankun in KinnPorsche series? I'm not sure because I haven't seen all the all of the story. มีใครจะไลฟ์กับพี่บ้าง ทำไมถึงเจอทีเคคะอ่า it's secret
พี่ตอ งป้าป่าครับ
เฮ้ย หนูให้พี่ทำอะไรอ่ะฮะหนูต้องมาช่วยพี่
หืม
หนูให้พี่ทำอะไร
คิดถึง นี่
ไ
นี่
ทุกคน
นี่ดูของหนู
เก็บเอา
ดูโอเล่ดูโอเล่
ปล่อย ปล่อยแพ็คหมอนล่าสุด
ไหน box set ผมอ่ะ
อะไรนะ
box set ของผมล่ะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงแป๊บหนึ่ง wait a minute รอหน่อย slowly calm down นะป้าป๋า
อะไรเหรอโรงงานนรกเหรอ
โรงงานนรก
สวัสดีครับพี่ต๋อง
ครับ
สนใจไหม
ขโมยไป
ฮะ
ขโมยเล่มนึงนะ
อะไรนะ
ขโมยให้เล่มหนึ่ง
เขามาให้เล่มหนึ่ง
เล่ยังไม่ได้เลยบอกไป
เตรียมไว้ให้แล้วเตรียมไว้ให้แล้ว
เก็บมาให้แล้วดีมากเลยทำดี
โอ้ยอะไรเนี่ยเนี้ยอะไรวะ กูรวนเลยทีนี้ กูรวนเลย
ใส่ชุดอะไรอ่ะ
ชุดเป็นชุดจีน
อ๋อ
เขานั้นมีความลับใช่ไหม
ป้าป๋าสวยอ่ะ ซี เอฟ ได้ปะ
<laughs>
เออชุดสวยมากเลย
อยากได้อ่ะดอกบิกิโมโนที่ห้องสามตัวมาผัดกันใส่มั้ย
ขายขายคิมพอสเร็วป้าป๋า
ใครที่ต้องการพอสนะครับตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ
มีคนบอกว่าป้าป่าชอบ spoil มาก
<laughs> หนูถ้าหนูปล่อยให้พี่พูดอีกคนเดียวอีกแป๊บเดียวอ่ะจบเรื่องแล้วนะ
เอาแล้ว
อะไรนะ
ก็ปล่อยให้พี่ต๋องพูดคนเดียวจบเรื่องแล้วปอยเอาไงดีวะ
เอาแล้ว
เอาแล้วกูปวดหัวแล้ว
เอาแล้ว
ถ้าปล่อยให้พูดคนเดียวจบเรื่องแล้ว
อ่าแม่คุยกับป๋าหน่อยเร็ว
พี่ต๋อง
ว่า
พี่ถึงหนูไหม
ทุกคนเลยครับ
เอาเอา ไม่เอา
อ่ะเอาเหรอ
ดูแหละวันนี้ก่อน
อ่ะ
ก็ลูกแม่
อันนี้
ไอ้วะ
อยู่มาเนี่ย
อืม
พี่แบ๊ก
รัก
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
ผมนี่
แบ๊กมาก ทำไมเพิ่งตื่น
เขานั่งแพ็คของอยู่แล้วก็เพิ่งตื่นอ่ะ
ไม่ขอแพ้ก็
ดูผม หลับอ่ะ
ไม่ได้ไปช่วยทำไมไม่บอกว่าวันนี้แพ้ไปช่วย
เอาจริงว่าพรุ่งนี้มาดิ
พรุ่งนี้ก็ต้องไปอยู่แล้วไหม
เดี๋ยว ตอนไหนไม่รู้เดี๋ยวบอก
ตอบ
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
นี่แค่ร้อย box set แรก
พรุ่งนี้ก็ต้องไปอยู่แล้วผมชอบ
พรุ่งนี้มาเวิร์กช็อปไง อ๋อ โรงงานนรกเห็นไหมเนี่ย
พี่แป๊กสอนทำอะไรดีอ่ะ
อะไรนะ
ทำอะไรดี
ทำอะไรดีหรอ
ทำอะไรดีในไลฟ์
เปิดคอนเสิร์ตเลยพี่ต๋องเต้นให้บ้าบีเลย
อุ้ย พี่ต๋องลอง ทำอะไรดีอะ เอ่อเต้นเต้นเต้นได้ไหม
เป็นดีเจ
สวัสดีครับวันนี้
พี่แป้งอ่ะ
ตองใช่ไหมพี่แป้งกลับไปแล้ว
พี่แป้งป๊อก
พี่แบ๊กก็ป๊อปเพิ่งตื่นเนี่ย
แล้วต้องไหนเนี่ยเล่มเนี่ย
อะไรนะ
ส่งวันไหนอะครับเล่ม
โอ้โห ป้าพี่ฟ้าไม่ได้ยินเลย ขอเพิ่มเสียงหน่อยอะไรนะ
ไม่อยากจะเบาพี่แบ๊ก เบาไม่ได้อะพี่แบ๊ก
อะไรนะ
มันเบาไม่ได้
อ๋อ โรงงานช็อกโกแลต
กำลังทำมิสเตอร์ทีเคกันอยู่เลย
พี่ต๋องทำไมวันนี้ชุดพี่ต๋องต๋องทำไมวันนี้
เต็มเลยอะ
ชุดพี่ต๋อง
พี่แบ็คได้ยินหนูไหม
มันเสียงมันสะท้อนอะ
ไม่เอาเอา
ฮัลโหลได้ยินต่องหรือยัง
ได้ยินละ ได้ยินละ
โอเคได้ยินต่องแล้วใช่ไหม
ได้ยินละ พี่ไมค์กลับบ้านยังพี่ไมค์กลับบ้านไปตั้งแต่ประมาณสามโมงแล้ว
อ่ะแล้วคุณมาไปทำอะไรไปช่วยแพ็คเหรอ
มาวันนี้ไมค์เขามาฟิต แล้วก็มานั่งช่วยแพ็คด้วย
แล้วก็เอามาเพิ่มพันตัวเล่น
อ๋อวันนี้มีพีเพิ่มเหรอครับ
ใช่ตอนนี้คือนักแสดงทุกคนคือกลับไปหมดแล้วไง เหลือแค่พี่เล่คนเดียวที่แบบ
อืม
วันนี้วันนี้พี่เล่ว่า
อ๋อ
อดทนอยู่ พี่ตอบใส่ชุดเต็มจังเลยอ่ะ
กลัวมันไม่แบบนี่เบาๆพี่ปกติอยู่บ้านก็อย่างนี้แหละ แบบแต่งขึ้นมาตื่นตื่นขึ้นมากินข้าวเช้าก็ประมาณนี้
อ๋อ
อืม แต่ขำๆอืม
อะไรกันเหรอคะดูแลดูแต่แพ็ค นี่ อย่า
อ่าเป็น box set ของ คินน์พอร์ช Series
วันนี้ขายใน TikTok ได้แบบ
box set
สามแสนเล่มมาได้ข่าว
หนึ่ง box set มีกี่เล่มครับ
หนึ่ง box set มีทั้งหมดสี่เล่มครับซึ่งสี่เล่มนั้นเล่มที่สี่จะเป็นเล่มที่
ประกอบไปด้วยหนังสือเปล่าสามเล่ม
ไม่ใช่ เล่มที่สี่ ที่แบบ exclusive มากเพราะว่าเป็นเล่มที่เอ่อใส่ อะไรนะ
ตอนพิเศษ
ตอนพิเศษ เอ่อตอนตอนจบที่ไม่มีในเว็บไซต์นะบอกเลย เล่มที่สี่
ทุกเล่มแต่พิเศษแต่ตอนแต่เล่มเสีย
ตอนนี้คือเพิ่งตื่นก็เลยแบบสมองก็เลยดู
โอเค
ใช่
เฮ้ย อ๋อ
อยากได้อยากได้ อีกไหมคะคือต้องรอให้เอ่อ เปิด pre-order อีกรอบนึงเพราะว่าตอนนี้คือเราจะต้องส่งส่งรอบนี้ให้เสร็จก่อนแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการที่จะเอ่อสั่งตอนนี้เหมือนจะได้เท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบ ประมาณสองร้อยห้าสิบชุด อีกประมาณหนึ่งถึงสองสัปดาห์เราจะเปิดอีกครั้งหนึ่ง
รอบหลุดไง
อืม
ใส่กระเป๋าไปยัง ใส่แล้ว
โอเคทุกคนทำงานไปเถอะผมจะไม่กวนละ
จะบอก ได้
สู้ๆนะครับขอให้เสร็จเร็ว
จะไม่เดียวตีนะ
อะไรนะ
หยกบอกเลยบอกอะไร
พี่ต๋องอย่า spoil นะไม่เรียวอยู่ในมือนะพี่ต๋องนะ
ๆ <laughs> พี่ไม่ได้ spoil เลยพี่แค่เล่าเนื้อเรื่องให้จบ <laughs>
อ่ะฝาก ทุกคน bye bye พี่ต๋องนะพี่ต๋องบอกว่า bye
เจอกันเจอกันบ๊ายบายครับ
bye bye คร
จัดัเต็มไปเลยพี่ต๋องเอาให้บันเทิง
บ
โอเค
เอาให้เป็นตำนาน
<laughs> เดี๋ยวก็ปิดไลฟ์แล้ว
เดี๋ยวก็ปิดไลฟ์แล้ว
เดี๋ยวนี่หมายถึงห้าทุ่มครึ่ง
แล้วพี่ต๋องจะทำอะไรต่ออ่ะพี่ต๋องจะมาไลฟ์แค่นี้เองเหรอพี่ต๋องมา take ไอ จีแบบ
อืม
มาทำแค่นี้เองเหรอพี่ต๋อง
อย่ายอมไม้เล็กนะไม้เล็กอึโชว์เลยนะ
โอเคทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับเดี๋ยวคุยกัน
บ๊ายบาย
เอาละทุกคน uh, wait a moment please about five minutes ขอตัวไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะครับ นุ้ย สวัสดีสาวๆอยู่ใส่กันเนาะสู อยู่ใส่กันจ้าสู come on มาเด้อจ้ามาเด้อ พบกับ เสียงอีสานคาเฟ่ จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมัน ที่ลม พี่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้าและโบผูกผม อ่ะทุกคนสวัสดีครับกลับมาแล้ว เหนื่อยนิดนึง ฮะ ก็เรามาเริ่มต้นไลฟ์กันนะครับผมเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นแค่ intro จากนี้แหละจะเป็นของจริงนะจ๊ะอ้าวอีสานสู่ยุใส่เอ้ยมาเด้อ หน้าห้านเด้อมาเด้อมวนคักเนี่ยอ้าวมาเด้อสอยสอย จ้าก็ภาษาอีสานก็ฝึกพูดนะครับผมก็พอได้บ้างนิดหน่อย เนาะ อันนะ ผู้ใด สิซื้อบัตรนะจ้า เซิร์นะจ้า เหมารอบรอบละ รอบละสามบาท เหนื่อย อืม เอ่อศิริพรอำไพพงศ์นะครับผมใครไม่รู้จัก ต้องฟัง นี่คือที่สุดของตำนานเพลงลูกทุ่งแล้ว